อะไรยังไงลิเวอร์พูลเล็งจะส่งเฟเดริโก เคียซ่าให้ย้ายออกจากทางทีมแบบยืมตัวช่วงตลาดเดือนมกราคมเพื่อจะหวังเรียกฟอร์มนักเตะกลับคืนมาอีกครั้ง อะไรยังไงอาร์เซนอลพบลิเวอร์พูลดิอาซโจนคืนทัพคาดไลน์อัพ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกับหงส์แดงลิเวอร์พูลในครั้งนี้ เอาแล้วงานนี้ชุดนี้ดีไม่พอคาร์เกอร์ชี้ สอง จุดที่ลิเวอร์พูลต้องเสริมตลาดรอบใหม่หากหวังจะลุ้นแชมป์ อาร์นาเชียเรอร์ฟันธงนะฮะที่เหตุที่ฟาน ไดจ์จะต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้สโมสรลิเวอร์พูลในตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงโปรแกรมการแข่งขันหากรุโหดในช่วงปลายเดือนตุลาคมไปจนถึงช่วงเดือนธันวาคมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมของอาร์เน่ สล็อตนั้นได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากในการที่จะพาลิเวอร์พูลก้าวขึ้นมานะฮะเป็นทีมจ่าฝูงด้วยสถิติในการเก็บชัยชนะได้ทุกนัดและก็พลาดพ่ายแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นอย่างไรก็ตามนักเตะที่ลิเวอร์พูลเพิ่งซื้อตัวเข้ามาใหม่อย่างเฟเดริโก เคียซ่ากลับถูกมองว่าไม่สามารถช่วยเหลืออะไรทีมได้เลยเพราะนับตั้งแต่ตัวของเขานั้นย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นเคียซ่าก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนมาโดยตลอดจนทำให้ถูกหลายฝ่ายมองว่านี่อาจจะเป็นการซื้อตัวของผู้เล่นที่ไม่ค่อยคุ้มค่าค่าตัวของลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่นักโดยการรายงานข่าวเลยนะว่าเฟเดริโก เคียซ่านั้นเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนออยู่ในเวลานี้และตัวของเขาเองนั้นก็ไม่ได้พัฒนาฝีไม้ลายมือของเขาเลยนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลและก็ตามการรายงานข่าวที่ออกมานั้นระบุเลยนะว่ามีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลนั้นจะทำการปล่อยตัวเฟเดริโก เคียซ่าออกจากทางของทีมไปแบบยืมตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ เพื่อจะให้ตัวของเขานั้นได้กลับมาเรียกความฟิตและก็ลงสนามอย่างต่อเนื่องกับทีมในลีกรองเพื่อที่จะทำให้ตัวของเขานั้นได้เตรียมความพร้อมก่อนที่จะกลับคืนสู่ทีมใหญ่กันอีกครั้งในช่วงฤดูกาลหน้าซึ่งงานนี้แน่นอนเลยนะว่าอาร์เน่ สล็อตนั้นชื่นชอบในตัวของเฟเดริโก เคียซ่าในครั้งนี้เป็นอย่างมากแต่อาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆของเขานั้นทำให้เขาเองนั้นแทบจะไม่ได้ถูกส่งลงสนามเลยช่วงที่ผ่านมาโดยในฤดูกาลนี้ทางฝั่งฝั่งเคียซ่าเองนั้นเพิ่งจะถูกส่งลงสนามไปเพียงแค่ เจ็ดสิบแปด นาทีในครั้งนี้เท่านั้นและก็พลาดในการลงสนามช่วง สาม นัดหลังสุดด้วยอาการบาดเจ็บที่ไม่สามารถระบุสาเหตุได้โดยทางด้านของทางคาซิอัลแมคคาโชนะฮะสื่อดังอิตาลีที่ก่อนหน้านี้รายงานข่าวนี้มักจะออกมาตีข่าวโจมตีเฟเดริโก เคียซ่าอยู่บ่อยครั้งได้ออกมาให้ข่าวบอกว่านักเตะรายนี้กำลังถูกลิเวอร์พูลปล่อยตัวออกจากทางทีมแบบยืมตัวทั้งที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลได้ไม่ถึงหกเดือนเต็ม โดยการรายงานสื่อใจนี้นะฮะเคยออกมาแฉว่าการที่เคียซ่าย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลนั้นเป็นเพราะว่าเรื่องของเงินล้วนๆแต่เขาเองนั้นได้รับค่าเหนื่อยระดับสูงที่ทีมอย่างโรม่าและก็อินเตอร์มิลานไม่สามารถจะให้ได้เพราะทั้งที่ตัวของเขานั้นเป็นเพียงเพราะว่าผู้เล่นที่เจ็บบ่อยและก็จุดเลยจุดที่ยิ่งใหญ่ไปแล้วแต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงคว้าตัวเขาไปร่วมทีมอยู่ดีเพียงเพราะว่าเชื่อว่าเขาจะทำประโยชน์ให้กับทางทีมได้และตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ ตระหนักดีแล้วนะฮะว่าการคว้าตัวเคียซ่าเข้าสู่ทีมนั้นอาจจะเป็นการซื้อตัวที่ผิดพลาดและลิเวอร์พูลก็กำลังหาทางออกในเรื่องนี้โดยการที่จะส่งเขาไปเล่นในลีกรองในรูปแบบการยืมตัวแต่อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายเองก็เชื่อมั่นได้เลยนะว่าเฟเดริโก เคียซ่าเองนั้นยังไม่หมดอนาคตกับลิเวอร์พูลและเขาจะได้รับโอกาสในการลงเล่นอย่างแน่นอนเมื่อเขาหายจากอาการบาดเจ็บและก็ฟิตมากพอที่จะสามารถถูกส่งลงสนามได้ซึ่งไม่แน่นอนนะว่าช่วงต่อไปนี้จนถึงสิ้นปีนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับลิเวอร์พูลและตัวนักเตะและว่าด้วยตัวของเขานั้นจะสามารถกลับมาลงสนามช่วยเหลือทีมในครั้งนี้ในครั้งต่อไปกันได้หรือไม่ อาร์ยังไงงานนี้ทางด้านของฝั่งคืนวันนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเตะสำคัญในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งโดยจะออกไปเยือนอาร์เซนอลรองแชมป์เก่าที่เกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยออกไปพลิกล็อกพ่ายบอร์นมัธศูนย์ต่อสอง เมื่อสัปดาห์ก่อนอันนี้คือชุด สิบเอ็ด ตัวจริงนะฮะในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่กุนซืออาร์เน่ สล็อตน่าจะเลือกใช้ดวลกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งมีการปรับตำแหน่งจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่บุกไปเชือดนะฮะทอนแอร์แบร์ซิกหนึ่งต่อศูนย์ เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาเริ่มที่ผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของเควิน แคริเฮอร์ โดยกันนี้โกมือหนึ่งอย่างอลีสซง เบ็คเกอร์ยังฟิตไม่ทันนะฮะก็โอกาสที่นายทวารชาวไอริชวัยยี่สิบห้าปีรายนี้จะได้รับโอกาสโชว์ฝีมือต่อมันแน่นอนอยู่แล้วต่อมาตำแหน่งแบ็กโฟก็จะเป็นทางด้านของฝั่งเทนเนสอาโน อิบราฮิมา โกนาเต้ ฟอร์จิฟานไดและก็แอนดี้ โรเบอร์สัน โดยการที่ทางด้านของฝั่งโรเบอร์สันจะกลับมาลงตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายหลังจากที่ลงสำรองในเกมที่ เกมไลป์ซิกนอกนั้นก็เหมือนเดิมโดยที่ทางด้านของเทรนรับบทเป็นแบ็คขวาขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นโกนาเต้กับฟานได ต่อมาตำแหน่งคู่กลางรับก็จะเป็นไรอัน กราเฟชเบิร์ก อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ โดยทั้งสองได้ลุยต่อฐานะตัวจริงโดยนัดนี้จะยืนต่ำเป็นกลางรับเพื่อจะให้แนวรุกนั้นเล่นอย่างเต็มที่ต่อมาสามตัวรุกก็ได้แก่ Mohamed Salah เคอร์ติส โจนและก็หลุยส์ ดิอาซโดยโจนกับทางด้านของดิอาซน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงหลังจากที่เกมก่อนสล็อตเลือกใช้งานโดมินิค โซบอคสไลกับโคดี้กักโปส่วนตัวรุกด้านขวาไม่มีใครแย่งซาลาห์อยู่แล้วส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นดาร์วิน นูนเญซโดยดิเอโก้ โจต้ายังไม่พร้อมจะถูกเรียกใช้งานซึ่งนั่นเท่ากับว่านูนเญซจะได้โอกาสลงตัวจริงต่อไปหลังจากที่ทำประตูชัยนะฮะในการดับไลป์ซิกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา อารันยังไงเจมี่คาร์ราเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดเห็นบอกว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลเองนั้น ต้องที่จะคว้าจอมทัพเบอร์สิบแล้วก็เซ็นเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายมาเสริมทัพในช่วงตลาดเดือนมกราคมปีหน้าหากหวังที่จะลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้โดยลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องปรับปรุงทีมและก็ทำการเซ็นสัญญานักเตะที่มีคุณภาพ สองถึงสาม รายในช่วงตลาดเดือนมกราคมหากพวกเขาต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อเปรียบเทียบกับ สิบเอ็ด ตัวจริงของฝั่งลิเวอร์พูล อาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งดูจะแข็งแกร่งและดูดีมีคุณภาพมากกว่าโดยเฉพาะกองกลางตัวรุกที่สามารถทำเกมได้รวมถึงคู่หูเกมรับที่ปัจจุบันจะมีแค่ฟานไดจ์เท่านั้นที่เป็นนักเตะระดับเวิลด์คลาสที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยลิเวอร์พูลไม่มีนักเตะอย่างด้านของมาร์ตินโอเดการ์ดฟิลโฟเดนหรือว่ากองกลางตัวรุกสไตล์เควินเดอบรอยซึ่งสามารถที่จะสร้างผลกระทบเมื่ออยู่ในสนามและก็สามารถที่จะยกระดับทีมขึ้นไปอีกขั้นตำแหน่งหมายเลขสิบนั้นเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลยังคงไม่ได้มีอยู่ในทีมโดยการนี้ลิเวอร์พูลก็ต้องการกองหลังอีกคนเช่นกันผมพูดมาแล้วหลายปีบอกว่าสโมสรต้องการกองหลังอเนกประสงค์ทางฝั่งซ้ายคนที่สามารถทดแทนแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันหรือเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟได้โดยที่ไม่ทำให้แนวรับอ่อนแอลงไปนั้นจากทางด้านของทีมมีกองหลังอย่างนาธานอาเก้จากแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็จอสโกการาดิโอรวมไปถึงนะฮะทางด้านของทางฝั่ง ริคาโดคาราฟิออรีของอาร์เซนอลที่อยู่ในประเภทเดียวกันด้วยนะ สำหรับลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้น คว้านักเตะร่วมทีมเพียงแค่สองรายคือเฟเดริโก เคียซ่าปีกชาวอิตาเลียนที่จะย้ายมาจากทางด้านของจูเวนตุสในราคา สิบสาม ล้านปอนด์และก็จอร์จี้ มามาดาวิชรีโกชาวจอร์เจียที่จะย้ายจากทางด้านของบาเลนเซียมาร่วมทีมในช่วงปีหน้าในครั้งนี้นั่นเองนะ อารันยังไงอารันเชียเรอร์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษออกมาฟันธงสถานการณ์เรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเฟอร์จิล ฟานไดค์กับลิเวอร์พูลทีมระดับท็อปพรีเมียร์ลีกหลังจากที่สัญญาเดิมกำลังจะหมดลงในช่วงกลางปีหน้าฟานไดค์กล่าวเลยนะว่าเขากำลังคุยกับลิเวอร์พูลแต่พวกเขารู้ดีนะว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนบางทีเขาอาจจะต้องการสัญญาระยะยาวเหมือนกับคนอื่นๆเขาอย่างไรก็ตามเนื่องจากเหตุผลเรื่องของอายุของฟานไดค์และก็ Mohamed Salah ทำให้ลิเวอร์พูลเองนั้นอาจลังเลที่จะให้สัญญาระยะยาวกับพวกเขาผมไม่ได้คาดหวังคำพูดของฟานไดค์มากมายนักมันเป็นเรื่องที่ดีที่พวกเขาพูดคุยกันและผมก็คาดหวังเช่นเดียวกันเฟอร์จิล ฟานไดค์ยังคงมีอะไรให้ลิเวอร์พูลอีกมากมายในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าและเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งในเกมกับเชลซีเชียเรอร์ได้กล่าวระบุปิดท้ายในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ